สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับมิ้นหน่อยเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เส้นตรง รังสี และส่วนของเส้นตรงนะคะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเส้นตรงกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ เส้นตรงนะคะ ลักษณะของเส้นตรงจะเป็นเส้นในแนวตรงที่มีความยาวไม่จำกัดนะคะ อาจใช้ไม้บรรทัดในการวัดเส้นตรง แล้วใส่ลูกศรทั้งสองข้าง เพื่อแสดงว่าเส้นตรงนั้นมีความยาวไม่จำกัดนะคะ มิจะขอยกตัวอย่างเลยนะคะ เราเริ่มกันที่เส้นตรงนะคะ เราใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัดนะคะ หรือว่าใช้ในการขีดเส้นนั่นเองนะคะ เส้นตรงก็จะสร้างเส้นตรงขึ้นมา1เส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกศรนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ลูกศรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะกำหนดเส้นตรงนะคะ ว่าเส้นตรงเส้นนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ มิจะกำหนดจุดลงไป2จุดบนเส้นตรงนะคะ เสร็จแล้วจะใส่ชื่อนะคะ ชื่อเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นั่นก็คือจุด A นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นจุด B แล้วกันนะคะ เมื่อกำหนดชื่อแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเรียกเส้นตรงนี้ว่านะคะ เส้นตรง A B นะคะ หรือเส้นตรง B A นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมารู้จักสัญลักษณ์นะคะแทนเส้นตรง AB นะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวเขียนสัญลักษณ์ก่อนนะคะสัญลักษณ์เส้นตรงเส้นนี้นะคะก็คือ A B แล้วเราใส่สัญลักษณ์ไว้ข้างบนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดในการขีดใส่ลูกศรลงไปแบบนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของเส้นตรงนะคะ หรือ B A จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักรังสีกันเลยนะคะ รังสีเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายเพียงจุดเดียวนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลย เราจะสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อน1เส้นนะคะ เขาบอกว่าจะต้องมีจุดปลายจุดเดียวใช่ไหมคะ มิจะให้ฝั่งนี้เป็นจุดปลายนะคะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็นลูกศรนะคะ กำหนดชื่อก็จะมี2จุด ฝั่งนี้เป็น P ฝั่งนี้เป็น Q แล้วกันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรังสี PQ นะคะ รังสี PQ นะคะ เขียนสัญลักษณ์นะคะ เขียนสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น P Q นะคะ เสร็จแล้วลูกศรชี้มาฝั่ง Q ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ จุดปลายก็จะเป็นจุด P นะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งจะเป็นจุด Q นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นรังสีนะคะ ต่อไปสุดท้ายเลยนะคะ เราไปรู้จักส่วนของเส้นตรงนะคะส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะคะ ที่มีจุดปลาย2จุดนะคะ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ จุดปลาย2จุด ถ้าจุดปลาย2จุดจะต้องมีลูกศรไหมคะ ไม่มีลูกศรนะคะ จะเป็นจุดปลาย2จุดแบบนี้เลย มีจะกำหนดให้เป็นจุด E และ F แล้วกันนะคะ แบบนี้ก็จะเรียกว่า ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง E F นะคะ หรือ ส่วนของเส้นตรง FE นะคะ สัญลักษณ์ก็จะได้เป็น EF เสร็จแล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์ลงไปข้างบนแบบนี้เลย หรือ FE ใส่สัญลักษณ์ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างทั้งหมดเลยนะคะ ตัวอย่างทั้งหมดเลยที่มิสอนในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีเส้นตรง รังสี และส่วนของเส้นตรงนะคะ ค่ะ สำหรับงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ จะเป็นใบงานชุดที่ 2 นะคะ เรื่องเส้นตรงส่วนของเส้นตรงและรังสีนะคะ ก็คือเขาให้เติมคำตอบให้ถูกต้องใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเส้นตรงคือตรงไหนคือเส้นตรงคะ เส้นตรงก็คือตัวที่1ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ เส้นตรงก็คือ M N แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ เส้นที่1นะคะ หรือ N M แบบนี้เลยนะคะ ค่ะนี่จะเป็นตัวอย่างในการทำใบงานของนักเรียนนะคะ งานที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ยจะอยู่ใน ใบงาน on hand นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใบงานชุดที่ 2 และสำหรับวันนี้มีก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ